ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมื่อนี้นะคะ แอดก็มีแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ ของบ่าวนงนะคะ สูตรล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของบ่าวนงเข่านะคะ เข้าหกนะคะ เป็นเลขติดนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ของบ่าวนงนะคะ ค่ะ ของบ่าวนงเพิ่นให้มานะคะ ติดหกติดห้าติดหก หกมันชนหกเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ให้หลุดนะคะบ่มีนะคะ เพิ่นว่าให้เน้นที่เลขติดเลขวิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะเดี๋ยวค่ะ แนวทางของบ่าวนงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ว่าบ่าวนงสิให้มาตัวใดนะคะ เพราะว่าแอดได้แนวทางมาแล้วนะคะ เพิ่นได้ให้แนวทางมาแล้วนะคะ ก็เลยสิฟ้าวมาลงให้พี่ให้น้องเอาไปเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องในเด้อค่ะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่อง เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ของบ่าวนงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าบ่าวนงให้ตัวใดนะคะ เข้าไปเบิ่งกันเลยนะจ้า ค่ะ นี่แหละค่ะแนวทางนะคะ ของบ่าวนงนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ มาหนึ่งตัวเพิ่นให้มาแค่ล่างนะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ เลขติดนะคะ เข่านะคะเนี่ยค่ะ มาเบิงสถิตินะคะ ของบ่าวนงนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มานะคะผิดแค่หางวดนะคะ หางวดติดนะคะ เข้ามาตลอดนะคะ เข้ามาตลอด ตั้งแต่ปีใหม่หลุดแค่ห้างวดนะคะนะคะ ออกมานะคะหกนะคะเพิ่นให้หกนะคะหกส้นหกออกสี่หกนะคะ เข้ามาสี่หกนะคะ แล้วก็งวดวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เพิ่นให้มามีเก้ามีศูนย์มีสองนะคะ เพิ่นจับคู่นะคะบ่ได้จับคู่หลายตัวนะคะนะคะ เพิ่นจับคู่ให้แค่สี่คู่นะคะคันจับให้หลายตัวมันก็หลายตัวนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปจับเอาเองเด้อค่ะนะคะคันตัวเลขที่เพิ่นจับให้บ่มักนะคะ เอาตัวเลขติดนะคะ ของบ่าวนงไปจับเอาก็แล้วกันนะคะนะคะ สถิติของเพิ่นนะคะสามตัวนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันเลยนะคะ ว่าแนวทางของบ่าวนงนะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยเนาะจ้า งวดวันที่สิบ วันที่หนึ่งนะคะสิบหกอีกแล้ววันที่หนึ่ง ตุลาคม สองห้า สองห้าหกหกนะคะ ให้ติด ติด เก้า สอง ศูนย์นะคะมีเก้า สองกับศูนย์ เก้ากับศูนย์หนึ่งตุลา ติด เพิ่นให้เน้นนะคะให้เน้นที่ ศูนย์นะคะเน้นที่ศูนย์ นะคะเน้นที่ศูนย์ด้วยค่ะ เน้นที่ศูนย์นะคะ จับคู่ จับคู่มิก เก้าเจ็ด ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะคุณผู้ชม เก้าเจ็ด เก้าแปด ก็ ศูนย์หก ศูนย์แปด แล้วก็สองนะคะ สองสาม สองสี่ นี่แหละค่ะแนวทางนะคะของบ่าวนงหนองคายสูตรล่างสามตัว มาหนึ่งตัวหรือสองตัวนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขติดนะคะเลขติด มีเก้ามีสองมีศูนย์เน้นที่ศูนย์นะคะเน้นที่ศูนย์จับคู่เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์แปด สองสาม สองสี่นะคะเนี่ยค่ะให้เน้นนะคะที่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะตัวเลขแนวทางนะคะของบ่าวนงนะคะเพิ่นว่า คันที่เพิ่นจับให้แล้วนะคะคันบ่มักนะคะก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้นะคะ ไม่หลุดนะคะ นะคะก็เดินดีนะคะเนาะสังเกตได้นะคะเดินดีนะคะนี่ค่ะ นะคะ ตั้งแต่ สถิตินะคะปีใหม่มานะคะที่กากบาทไว้นี้นะคะหลุดนะคะนะคะอันนี้ก็เข่านะคะเนาะ เขา อันนี้เข่าหกนะคะหกชนหกนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เข่าสี่หกนะคะนี่ค่ะ เข่าสี่หกเอา จะให้เบิ่งชัดๆนะคะ นะคะตั้งแต่ ปีใหม่มานะคะตั้งแต่ปีใหม่มานะคะ หลุดแค่ห้างวดนะคะ เดินดีนะคะสูตรล่างนะคะของบ่าวนงนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะที่ทางช่องได้เอามาแบ่งปันนะคะ นะคะ เบิ่งนะคะแนวทางนะคะ แล้วก็มาแคปหน้าจอไว้กันเลยแล้วกันนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะของบ่าวนงนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกติดเก้าสองศูนย์นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะให้ตัวเน้นนะคะคือศูนย์หกกับศูนย์แปดเท่านั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะคะขันมากกะจัดขันคัดกะพานนะคะเพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะเอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะค่ะ สูตรบ่าวนงนะคะให้เน้นนะคะที่ศูนย์นะคะ เน้นที่ศูนย์นะคะ จับคู่คือศูนย์ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์แปด นี่ค่ะ ศูนย์แปด แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดกะ บ่มีอย่างนะคะแค่เอาแนวทางนะคะมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ กะสำหรับคลิปนี้ แอดกะสวัสดีค่ะ